สวัสดีครับ วันนี้ร้านบูมนะครับ ก็จะมา อา ขออนุญาตนะครับ จำหน่ายรถนะครับ เอส อาร์ สี่ร้อย ห้าร้อย ทะเบียนแท้นะครับ ที่ท่านเห็นสองคันนี้นะครับ สีเขียวเป็นลาย สีเดิมนะครับ สีเดิมทุกอย่างสีเดิมเป็นลาย ที่ทาง Yamaha ให้ให้ให้เกียรติ เอ็กซ์ ที ห้าร้อย นะครับ คือต้นฉบับของ เอส อาร์ นะครับ นะครับ ก็ สภาพสวยครับ เป็นรุ่นหัวฉีดนะครับ ทะเบียนแท้ศูนย์นะครับ ก็ ท่านใดที่ต้องการรถนะครับ ทะเบียนแท้นะครับ ก็สนใจติดต่อที่ร้านเราได้เลยนะครับ ร้านเราจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ จำหน่ายเป็นเงินสดนะครับ หรือท่านจะดาวนะครับ ดาวหรือผ่อนนะครับกรณีนี้ท่านต้องนำ จัดหาไฟแนนซ์มานะครับ ทางร้านเราก็ยินดีนะครับ ครับ ก็ร้านเราก็จำหน่ายทะเบียนแท้นะครับ ย้ำว่าทะเบียนแท้อย่างเดียวนะครับ ร้านเราติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ครับ